วัสดีครับ อ้วนภูพิงนะครับ วันนี้พบเสบียงมาด้วย ย่ามวิเศษ ย่ามไดเรมอน มีอ้อยด้วยนะครับ หนึ่งเล่มยาวๆ dancing หน่อย ยก ใส่หัวดิ ใส่หัวดิ อ่ะ ยก ไปไหนจ๊ะ พิง ไปไหนจ๊ะลูก กลับบ้านเนาะ มานี่มา ย่ามวิเศษ กระเป๋าโดเรมอน <laughs> ไม่ตกเลยนะ ย่ามเรานี่ มีอ้อยฮะ เล่มยาวนะ หัก ไม่มีมีด หักก็ไม่ขาด ไป เอ้า dancing หน่อยยกดึง ดึง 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 <laughs> ย่ามของความอร่อยนะครับผม นี่ กลับบ้านกัน วันนี้มาเที่ยวปางนะครับ บ๊ายบายสูง บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย